อมรินทร์สตูดิโอและคุณวุฒิ ลำภูลา ภูมิใจเสนอ 420 ห้องหลอกวิญญาณหลอน ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพ ฟื้นแล้วเหรอคะ คุณสลบไปตั้ง2 วันเต็มๆเลยนะคะ โชคดีที่คุณไม่เป็นอะไรมากแค่สมองกระทบกระเทือนนอนพักที่โรงพยาบาลให้หมอคอยดูอาการ 2-3 วันก็น่าจะกลับบ้านได้แล้วล่ะค่ะ คุณคงทำบุญไว้เยอะหรือพระคุ้มครองแน่ๆใครๆก็พูดว่าเห็นสภาพรถของคุณแล้วก็ไม่น่าจะรอด พักผ่อนเถอะค่ะไม่รบกวนแล้วมีอะไรเรียกนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพยาบาล ปวีณารู้สึกปวดหัวเธอพยายามข่มตาและไม่อยากคิดอะไรในตอนนี้ แต่ เหตุการณ์เมื่อ2 วันก่อนก็ผุดย้อนขึ้นมาในหัวของเธอ ที่บริษัทแห่งหนึ่งที่เธอทำงาน มีงานเร่งมากจนเธอต้องอยู่ทำโอทีหลังเลิกงาน ดึกแล้วเธอกลับบ้านดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เธอกลับไปก่อนเถอะนะฉันทำอีกหน่อยก็เสร็จแล้วล่ะ งั้นฉันกลับก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันเพื่อน ขับรถดีๆล่ะ จ้าเธอก็เหมือนกันขับรถระวังล่ะ ฉันน่ะไม่ประมาทอยู่แล้ว อีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเสร็จสักที 3 ทุ่มพอดี นายยามหนูกลับแล้วนะคะอ๋อครับนาจะล็อกห้องให้เองโชคดีนะครับ ปกติแล้วปวีณาไม่เคยประมาทเมื่อเธอขับรถคืนนี้ก็เช่นกัน แต่อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลาแม้จะไม่ประมาทหรือจะระวังขนาดไหนก็ตามเมื่อถึงคราวเคราะห์ จะหมาหรือแมวก็บอกไม่ถูกที่วิ่งตัดหน้ารถกระทันหันในค่ำคืนนั้นที่ปวีณามองไม่ชัด เธอตกใจมากคิดว่าเหยียบเบรกที่ไหนได้กับเหยียบคลัตช์เร่งแทน เบลอ เอาเสาไฟฟ้า ความเร็วของรถทำให้เธอหักหลบไม่ทันเลยชนเข้าไปอย่างแรง หลังจากนั้นทุกอย่างก็ดำมืดเธอไม่รู้สึกตัวอีกเลย กระทั่ง เธอได้สติอีกทีเมื่อผ่านไป2 วันตามที่พยาบาลคนนั้นบอกนั่นแหละ และห้องนี้คือห้อง 420 ห้องคนไข้หญิงเป็นห้องรวมที่มี4 เตียง มีแค่เราคนเดียวเหรอเนี่ย ในขณะนั้นเอง โอ้ อยู่ๆเธอก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้ที่ขอบหน้าต่างหัวเตียง ลาก่อนยายแม่ใจร้ายอย่า ร้องห้ามไว้ไม่ทัน โอ้ทำไมคิดสั้นแบบนี้ พระเจ้าช่วย ช่วยด้วยคนฆ่าตัวตาย เกิดอะไรขึ้นครับ พยาบาลกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรีบเข้ามาทันที เกิดอะไรขึ้นคะคุณ มีเด็กกระโดดจากตรงนี้ฉันห้ามไว้ไม่ทันค่ะ ก็นอนกองพื้นเลือดกระจายเลยมาดูสิคะอ๋อ อะไรกันเนี่ย คุณพระช่วย หายไปไหนแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้วเมื่อกี้ยังนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลยล่ะค่ะ ทั้งพยาบาลและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหันมามองหน้ากัน คุณปวีณาคะ คุณเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าคะ ในเมื่อคนไข้ห้อง 420 อ่ะไม่มีใครเลยมีแค่คุณเพียงคนเดียว นั่นสิตาฝาดไปหรือเปล่าครับคุณ ให้ตายเถอะฉันเห็นจริงๆนะ ทำไมไม่มีใครเชื่อฉันบ้างเลยฉันเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะกระโดดลงไปเลือดกระจายร่างนี้ และ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรอด แต่ไม่รู้เขาหายไปไหนได้ยังไงไม่มีใครเห็นร่องรอยอะไรแบบนี้ ฉันคงเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆที่เห็นเรื่องหลอนๆเช่นนี้คนเดียวฉันต้องโดนผีหลอกแน่ๆเลย คุณรู้ใช่ไหมคุณพยาบาล ว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้พระเจ้าช่วยเล่าให้ฉันฟังทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้กับเด็กคนนั้น เมื่อโดนรบเร้ามากๆพยาบาลคนสวยก็ยอมปริปากพูดความจริงออกมา คือ เมื่อ2 ปีก่อนน่ะมีเด็กแว้นซ์คนหนึ่ง ก็กินยาฆ่าตัวตายนะเธอชื่อเจน เจนหนูจะเอามอเตอร์ไซค์เอาไปแข่งกับอีนุ่นกับอีโบนะ เด็กเจนไม่ตายเพราะหมอช่วยล้างท้องทัน และมานอนรักษาอยู่ห้องนี้ห้อง 420 นี่แหละที่เตียงข้างๆคุณปวีณา พอเด็กเจนฟื้น จะเอามอไซค์เอามอไซค์ไปตายซะอีนางลูกชั่วไม่รักดี แม่ใจร้ายกับหนูที่สุดเลยไม่อยู่แล้วเฮ้ยอย่า อีนุ่นอีโบไว้เจอกันในนรกนะไว้ไปแข่งกันในนรกเรา ไม่นะอย่าเวลานั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนของแรม15ค่ำเด็กคนนั้นก็กระโดดตึกอย่างรวดเร็วด้วยอารมณ์น้อยใจแม่ที่มาเฝ้าอยู่เป็นเพื่อนไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้สักทีนะสิ เด็กเจนตายคาที่ทันทีที่ร่างของเธอกระแทกพื้น ร่างแหลกเละเลือดไหลกระจาย และในทุกแรม15ค่ำใครก็ตามที่ฆ่าตัวตายตามความเชื่อโบราณได้กล่าวไว้ว่าจะเป็นวันอาถรรพ์วิญญาณจะเฮี้ยน และที่ห้อง 420 นี้ ทุก15 ค่ำเด็กเจนก็จะมากระโดดตึกโชว์ให้เห็น และคืนนี้ก็ตรง 15 ค่ำพอดีค่ะคุณ งั้นที่ฉันเห็นก็คือ ใช่ค่ะ ผีน้องเจนเอง ผีน้องเจนเด็กแว้นคนนั้นล่ะค่ะ โอ้ให้ตายเถอะ ฉันหลอนสุดๆเลย ฉันคงจำภาพสยองนั้นไปอีกนาน โอ้พระเจ้า ช่วยฉันที ช่วยฉันส่งกลับบ้านหรือไม่ก็ช่วยย้ายห้องให้ฉันเดี๋ยวนี้ไม่อยู่แล้ว จบ